ทีมงานคำแพงคะที่ประชาสัมพันธ์หน่อย ไปกับเธอใดครับนวมแดงกางเกงแดงคนอาจจะบ่มีบอกเออน้ำเงินก็นวมน้ำเงินกางเกงน้ำเงินประมาณนั้น ครับ เอาสามยกเนาะ ทีมงานตุลาหนึ่งเก้าชอโชคศิลาค่ะ ปิยะตุลาหนึ่งเก้าแดง อ่ะ ทีมงานครูอินคำเจริญนี้ดูบนเวทีดีกว่า สามยกกับสามพัน
อ่าวันนี้จะมีคู่พิเศษนะครับ คือนิยมเดชกอเกษานนท์กับรุ่งเพชรสิทธิ์รุ่งเพชรนะครับ
เอาเลยครับเตรียมเลยเตรียมเลย
ก็หลังจากคู่เอกนั่นแหละ
เตรียมเลย เอานี่คือป่ามงเดชอุดม
เอายังไงครับตุลาหนึ่งเก้าอย่าให้เสียชื่อนายกอนงนะตุลาหนึ่งเก้ามวยใหม่ <laughs> นายกอนงการุณรัตน์ เอาละครับซ้ายมา คำแพงชอโชคศิลาครับ เดี๋ยวจัดมวยให้พี่น้องได้ดูอีกครั้งหนึ่ง ปีที่แล้วก็จัด กลางวันนะครับ
เอา ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง
ปิยะแปลว่าเป็นที่รักนะครับ ตรงกับวาเลนไทน์พอดีเลย ต่อยซ้ายเข้าไป ทีมงานชอโชคศิลาวันนี้คำแพงคำแพง
เออ เอา
คำแพงโอ้โหแข้งซ้ายต่อยซ้ายแม่คำแพงแกเล่นหนักๆเลยนะครับอื่นขึ้นมาก่อนนะ ต้องรีบมานั่งเลยครับคู่เอกครับ ครับปิยะนี่แกใหม่กว่านะครับซ้ายหมัดขวา
เอาเอาเปียแดงน้ำเงินคำแพง
อ่ายังไง
ใหญ่กว่า
แล้วก็ซุปเปอร์โอ๊ตกับบัคเกอร์เล็กนะครับ อ่ะจะไม่พร้อมนะครับ
สองพันห้า
จะเป็นพยัคฆ์สองกับ
หมดหน้าที่ของพี่เลี้ยงค่ะเหลือแต่ มาดูมาชมมาตามกันต่อยกที่สองบนเวทีนะ ปิยะตุลาหนึ่งเก้านี่แดงคำแพงชอโชคศิลาน้ำเงิน ว่าเลยจ้ายกสอง บ่เห็นแล้วโคศกสิเห็นได้จังใดเนาะพี่น้องเอา
ครับแหมซ้ายของคำแพงซ้ายของคำแพง ขวาเพ่งครับ โอ้โห แกได้จังหวะเสียจังหวะแกใส่เลยนะครับ ซ้อมอยู่กับนายกอนงนะครับปิยะนี่ตุลาอ้าวโยกเข้ามาโยกเข้ามาขวาหลุด
เออ
ไปสู้ดีครับ
นักมวยดีใจ
ปิยะก็รอแข้งซ้ายกับหมัดซ้ายรออยู่ครับ ซ้ายยาวๆมา ซ้ายมาเบิ้ลมาสองแข้ง เอาขวาคืนขวาคืน
ยกสองครับ
ปิยะซ้ายโอ้โห
โอ้โห
ต่อยซ้ายทีหนึ่ง
เอากระจายเลยงานนี้
ดูครับ
งานนี้อัตนประ
กำแพง ขวางซ้าย
โอ้ เสียดเสียดเสียดลงทั้งครู มา มา
ปิยะขยับเดิน ปิยะปิยะ
ปิยะแดงคำแพงน้ำเงินละ
ซ้ายของกำแพง ซ้ายทีหนึ่งต่อยขวา มีศอกมาบวก
สามพันกับสามยก
ตำนานครูบ้านนอกครับ
โอ้เอา
กระโดดถีบเลยทีเดียว
ยกสองครับ
เตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายโหย มีเข่ามาโต้ปิยะตุลาหนึ่งเก้าพัก อีกหนึ่งยกรู้กันครับ
กุมภานะคะบ้านทุ่งคำไผ่นะคะพี่น้องบ้านทุ่งคำไผ่
นนท์ครับรุ่งเพชรนี่เขาเก็บมาตั้งหมื่นหนึ่งนะ
กระเป๋าใดเด้อเออในกระเป๋านี่ชู้ขึ้นมั้งมันแมนอยู่บ่ล่ะมันมันมาสิเปรียบมวยใส่กันบ่เนี่ย
อยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหนเดียว
เบิ่งดู มันเมื่อวานครับ มันมีอหย่างเนี่ยอยู่ในหันถามเบิ่งก่อน
อ่า
โทรศัพท์จะเครื่อง เออแมนอยู่บ่เบิ่ง
มีเงินจักบาทมีเงินจักบาทนั่นนี่
เบิ่งถ่ายรูปไว้ก่อนเดี๋ยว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  เออขอบใจโม่แม่ขอบใจโม่แม่เออเดี๋ยวเบิ่งถ่ายรูปให้นั่น
นักมวยบรรณา
เอาไว้เป็นหลักฐานนี่
บรรณาประชุมนะครับ เก็บได้บรรณาประชุมเก็บได้ บ้านป่าหวายมารับไป
โอ้ ดีใจน้ำเกือบให้เราตัวโทรศัพท์สองเครื่องอยู่เนี่ย เอาขอบใจตีชิดเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเสียอีกเด้อเขาสิขึ้นเจ้าครับยกสุดท้ายครับเสียงแคนเสียงกลองมานะครับ
บ่งบอกว่ายกสุดท้ายแล้วค่ะ
ตุลาหนึ่ง ขณะที่คำแพงแก ตอนนี้ก็ สายยาวสายยาวแล้วก็มีศอกมีหมัดบวกด้วยครับ ปิยะ สุรศรีนพพร นพพรปิยะ
วันนี้ปิยะตุลาหนึ่งเก้าอ้าวพอละพอละ
สุรศรี ดีนะครับจะได้ไม่บอบช้ำกว่านี้ครับอาจารย์วรกิจวินิจฉัยดีแล้ว ชูไปที่คำแพงชอโชคศิลา
ยินดีด้วยนะคะ
นี่มีทีมงานมียอดแสนมีเพชรพยัคฆ์นะครับ